สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่ง บ้านแทนคุณว่านไทยเนาะเพิ่นก็ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ หาเบิ่งบัดนี้ นี่ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง บ้านแทนคุณว่านไทยเนาะ เป็นบ้านสไตล์ ฝรั่งเศสว่าซั่น เนาะ เพิ่นก็ใส่ผ้าม่านผ้าหยังแล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง มาด้านนี้ก็เป็นน้ำตก น้ำตกน้ำตกหน้าบ้านเนาะ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกหน้าบ้าน ลงมานี่ขอดมานี่มานี่ยังบ่แล้วทั้งบ่ทันเพิ่นบ่ทันทำความสะอาด นี่ก็เป็นต้นไม้เพิ่นมาปลูกให้มันร่มรื่นเนาะ คือต้น นี่ก็คือต้นแสง ปลูกให้บ้านร่มรื่นเย็น บ่ให้ร้อนเนาะ มาด้านนี้ก็คือโรงรถบ่ทันได้มุงเนาะ นั่นก็เป็นด้านหน้าอันนี้ด้านหลังบ้าน หลังเก่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวสิพาถ่ายข้างบ้านพุ่น ได้ มาด้านนี้มาด้าน ด้านข้างบ้านพุ่นเนาะ บ้านเพิ่นก็สวยพี่น้อง นี่สิพามาเบิ่งข้างบ้านเพิ่น ข้างบ้านก็คือด้านหลังด้ามตกเนาะ มันก็ปลูกต้นไม้ประดับ นี่ อันนี้ ไม้ประดับ นี่คือข้างบ้านเพิ่น นี่ไม้เขาเอิ้นต้น ต้นสน สนฝรั่งเนาะ เอิ้นต้นสนฝรั่งนี่ก็คือข้างบ้านเพิ่น นี่แหละข้างบ้านเพิ่น ต้นสน สนฝรั่ง เป็นอยู่ต่างประเทศเนาะนี่เนาะ ด้านข้างก็ แอร์สามด้านข้างพุ่นก็สามเป็นหก นี่ก็คือด้านข้างบ้านเพิ่น นั่นนั่นก็ต้นสน ไปทางนั้นก็บ่อปลาเนาะ เดี๋ยวสิมาพี่บัด นี่ก็คือด้านหลังด้านหลังบ้านเพิ่นเนาะ นี่ก็คือด้านหลังบ้านเพิ่น นะ ด้านหลังบ้านเพิ่น นี่คือด้านหลังบ้าน มาด้านนี้ก็เป็นคอกวัว คอกวัวเพิ่น อันนี้ก็แอร์หกตัวเพิ่นติดแอร์หกตัวเนาะ ติดแอร์หกตัว ติดแอร์หกตัวพี่น้อง ด้านนั้นก็ สามด้านนี้ก็สามเป็นหก ติดแอร์หกตัว เพิ่นสิติดกล้องอ้อมเลย อ้อมบ้านเลยเนาะเพิ่นสิติดกล้องอ้อมบ้าน มาด้านนี้ก็เป็นโรง เก็บ ของ คือต้นมะฝรั่งนี่เพิ่นเอาออกหมดแล้วพี่น้อง ยังคอกไก่เพิ่นบ่ทันได้ย้ายออก คอกไก่นี่ก็ต้นกระเม็ก ต้นกระเม็กเพิ่นปลูกประดับบ้านเพิ่น นี่ก็ต้นมันป่าเนาะ ปลูกประดับบ้านเพิ่น ต้นมันปลา มันเข่าพี่น้อง มันเข่า มันซ่อนบ่เข่า มีแต่หมาก เขา ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวบ่นี่บ่รู้ นี่ละ ก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า งานสไตล์บ้านสไตล์ฝรั่ง ก็บ่ทันแล้วคัก สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family เด้อจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย